สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ มะม่วงลูกเล็กๆเท่าหัวแม่มือเนี่ยมันร่วงมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ไปชมด้วยกันเลยครับ วัสดุหมักก็จะมีนี่นะครับเป็นพระเอกเลยก็คือปลีกล้วยนะครับ แล้วก็ จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส น้ำตาลทรายแดงที่ผมละลายน้ำแล้วนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะพร้าวสองลูกนะครับสำหรับพี่ๆเกษตรกรที่หาน้ำมะพร้าวไม่ได้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้น้ำซาวข้าวแทนได้นะครับ อันดับแรกเราจะมาแบ่งปลีกล้วยนี้ให้เป็นสี่ส่วนนะครับ เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ใช้แค่นี้พอ ผมจะหมักลงไปในขวดนี้นะครับ ผมจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพราะว่าผมจะเอาลงไปในขวดนี้นะครับ เราจะหมักในขวดนี้ก็เลยจะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ หลังจากนี้ผมก็จะเอาลงไปในขวดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ใส่ปลีกล้วยนะครับ ลงไปในขวดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำมะพร้าวนะครับ น้ำมะพร้าวเนี่ยจะช่วยบำรุงพืชบำรุงต้นไม้ได้ดีเป็นอย่างดีเลยนะครับ โอเคเลย เทลงไปเลย คราวนี้ก็จุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสนะครับ เติมลงไป ที่อยู่ในนมเปรี้ยวนี้นะครับ หนึ่งขวดเลย แล้วก็อาหารของจุลินทรีย์นะครับ นั่นก็คือน้ำตาลนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผมละลายในน้ำเรียบร้อยแล้ว เติมลงไปเลย โอเค คราวนี้เราก็ปิดฝาหมักเอาไว้เป็นเวลาเจ็ดวัน หลังจากนี้เจ็ดวันนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะครับ ในทุกๆวันเราจะต้องมาเขย่าขวด เสร็จแล้วก็มาคลายฝาเกลียวที่ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกัน แรงดันอากาศนะครับ มันจะดันขึ้นมาทำให้ขวดเนี่ยมันระเบิด เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาคลายฝาเกลียวในทุกๆวันนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมหมักเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ เราใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรฉีดพ่นนะครับ อันนี้เราใช้ หนึ่ง แก้วเลยนะครับ เพราะมันเป็นสูตรที่อ่อน หนึ่ง แก้วต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นในระยะที่เขากำลังออกลูกขนาดประมาณนิ้วก้อยเนี่ยนะครับ มะม่วงออกลูกขนาดนิ้วก้อยเนี่ยเราก็ฉีดลงไปเลย จะทำให้ขั้วข้าวเหนียวครับ สังเกตว่ากล้วยเนี่ย ขั้วเขาเหนียวมาก เขาจะไม่ร่วงเลยนะครับ มะพร้าวก็เหมือนกัน ขั้วก็เหนียวไม่ร่วง เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาปลีกล้วย แล้วก็มะพร้าวเนี่ยมาหมัก เพราะว่ามันจะต้องมีสารชนิดใดชนิดหนึ่งที่ทำให้ลูกของเขาเนี่ยไม่ร่วง บางท่านอาจจะบอกว่าอุ้ยกล้วยมันก็ร่วงนะ เวลาที่มันเป็นลูกแล้วมันสุกมันร่วงเหมือนกัน อันที่ร่วงไม่ใช่ขั้วนะครับ มันจะร่วงตรงที่เปลือกของมันที่มันบาง ถ้าสมมุติเราใช้ไม่หมดนะครับ เราก็เก็บเอาไว้ในที่ร่มนานหลายเดือนเลยครับ
ฮอร์โมนปลีกล้วยสามารถที่จะช่วยให้มะม่วงเนี่ยมันขั้วเหนียว ลูกเล็กไม่ร่วงนั่นเองล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ